สวดมนต์แล้วมีอาการ หนักที่ตานะครับแล้วมันคือมันง่วงมากทั้งๆที่ก่อนสวดก็ไม่ได้ง่วงเลยนะครับมันเกิดจากสาเหตุใดครับ
ไม่มีอะไรเราเอาไม้มาค้ำตาไว้ มาค้ำมันไว้ ลืมตาไว้
ครับ
บทสวดมนต์ทุกบทนะลองเพลียๆมาดิ ลองสวดดิหลับ
ครับ
เพราะคนทำงานกลางวัน
อืม
แล้วตอนเย็นมาสวดมนต์
ครับ
หลวงพ่อท่านว่า หลวงตาไม่สวด สวดแป๊บเดียว คือกลับบ้านไปก็ไหว้พระสวดมนต์ไม่ถึงว่าอาบน้ำอาบท่าเนี่ยก็สวดอยู่แล้วล่ะตอนอาบก็สวด พอมาจะนอนแล้วก็ ถวายชีวิตกราบท่านแล้วก็สวดมนต์ แล้วก็หลับเลย ไปตื่นนู่นอ่ะ ตี 3 ตี 4ก่อนนะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะดี เพราะธาตุไม่ได้พัก ธาตุเราไม่ได้พักกลางคืนมันพัก ไปอาบน้ำเสร็จมานั่งสวดมนต์เนี่ยโอ้เป็นชั่วโมง เพลินเลย
ครับ ตอนนี้ตกงานอยู่อยากจะไปสวดมนต์กินนอนกับหลวงตาทั้งชีวิตได้ไหมครับเนี่ย
ได้บ้านอยู่ไหนอ่ะ มีทุกสาขา
อืม
ใกล้ไหนก็ไปนั่นอ่ะ
ครับ
ไปแก่งกระจานก็ได้แก่งกระจานเขาบริการทุกระดับประทับใจ
โอ้โห
มีอาหารตามสั่งหรือเปล่า
มีครับ
เนี่ยมีอาหารตามสั่งด้วยนะใช่ไหม
มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
โอ้สั่งได้ฮะ
นะครับมีทุกอย่างฮะ
มีสตังค์หรือเปล่าถ้าจะกินพีไม่ต้องสั่ง
ครับ
เขาทำอะไรมาให้ก็ต้องกินไง
ครับ
ถ้าอยากกินอาหารตามสั่งก็ต้องสั่งเองไง
อ่า
ทุกสาขาเนี่ยเข้าไปได้เลย
ครับ อืม เหมือนเขาบอกว่าหลวงตาน่าจะเล็งเห็นอะไรในอนาคตหลวงตาก็เลยกระจายสาขาไปตามทั่วประเทศเนี่ย
โอ้บางสาขาหลวงตาเน้น พวกนี้เลย ผู้ดูแลสาขาเนี่ยต้องปลูกสิ่งที่กินได้ ให้เต็มแผ่นดินที่เรามีอยู่แถวนั้นน่ะ
เต็มพื้นที่เลยนะครับ
ใช่ ปลูก ถ้าใครขี้เกียจเดี๋ยวไปดูก่อนขี้เกียจเนี่ยย้าย ผู้ดูแลแต่ว่าขี้เกียจ
ย้ายผู้ดูแล
ใช่ เราไม่ให้ท่านทำนะเราให้ท่านจ้างเขาทำท่านมีหน้าที่สวดมนต์อย่างเดียว แต่ท่านต้องบอกเขาปลูกปลูกปลูกตรงไหนมันว่างๆปลูกปลูก ประมาณนั่นแหละ แต่ที่ตรงนี้มันไม่มีที่ปลูกไง ที่เชียงดาวนะ มันไม่มีที่ปลูก มีไหมที่ปลูกตุ ไม่มี ปลูกกุฏิยังไม่มีเลยตุ กุฏิเต็มยังไม่มีที่จะปลูกเลย
อืม
แต่สาขาบางสาขามันโอ้ที่มันเยอะ
พื้นที่เยอะ เหมาะนะครับ
ยิ่งวังเหนือยิ่ง นู่นน่ะ น้ำปาดเนี่ยซื้อไปตั้งโอ้หลายไร่นะ
ครับ
นั่นน่ะแถบนั้นน่ะปลูก สาขาสกลนครสาขาน้ำปาบสาขา วังเหนือสาขาแพร่เนี่ยพวกนี้ปลูกได้
ครับ อืม อย่างน้อย
หลายสาขาที่ปลูกได้
เราก็ดูแลตัวเองมีอาหารทานเวลาไม่
แก่งกระจานก็ปลูกได้นี่
ปลูกอยู่ครับ
ปลูกอยู่ใช่ไหม
ครับอืม
นี่ก็ปลูกเนี่ยดงฤาษี
ครับ
เชียงดาวเนี่ย กล้วยนี่
<chuckles> เพียบ
ตัดทีเป็นคันรถเลย
โอ้โฮ
คือในอนาคตมีอะไรก็ เฉพาะต้นกล้วยก็พอกินแล้วล่ะ
<chuckles>
ต้นกล้วยกินได้ทุกอย่างไง
ครับ
น้ำก็มี
อืม
กินสดก็ได้
ครับ เอามาทำมา
ทำอาหารก็ได้
อืม บางคนเขานึกไม่ออกว่าเราจะขาดแคลนถึงขนาดนั้นเลยนะ บาง
มันไม่ขาดหรอกตุแต่ว่า
ครับ
ถ้าน้ำมันท่วมอะทางมันมาได้ไหมล่ะ
อ๋อมันขนส่งไม่ได้
อ้าวก็ถูกนะ
อันนี้สะพานขาดน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้นะครับ
ถ้าแผ่ นดินไหวสะพานขาดหรืออะไรขาดเนี่ยมันจะส่งมาได้ไหมล่ะ
โอ้โฮไฟดับ
ถูก อะไรจะเกิดขึ้นนะคุณต้องหากินเองนะ
<chuckles> โอ้โฮ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ไง
ครับ
ที่มันขาดเนี่ยเพราะมันมาไม่ได้
อา
เข้าใจไหม ประเทศที่จะ ตายอย่างเขียดก็คือพวกที่ ไม่มีต้นไม้นั่นแหละ ประเทศที่มันก็มีต้นไม้มีแต่ตึกนั่นแหละ
ครับ
อย่างเมืองใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โฮ
มันจะกินอิฐกินหิน กินได้ไหมล่ะมันกินไม่ได้
อืม
ทุกอย่างมันส่งมาจาก นอกๆรอบนอกทั้งนั้นน่ะ